สวัสดีจ้า
จ้าไปกันเลย
เดี๋ยว
โอ้ยตามพี่มานะตามพี่มาเลย
ไม่แล้วฉันมานำหน้าเอง
ไม่พี่รู้จักทาง
งั้นฉันก็รู้จัก
นี่
โอ๊ยทำไมไอ้ตัวนี้มันหน้าตาโตโยกจังอะ เอาไปทางไหนเนี่ย
มาทางนี้ ซัมเมอร์พี่โดนไล่ ทางนั้นแหละซัมเมอร์พี่ตาม
ใช่แล้วรอด้วยแช่ เมื่อกี้ฉันมากระโดดข้ามอ่ะ
อย่านะเว้ยเอ๊ะ
ไม่กลัวไอ้ตัวนั้นน่ะ ขอตรงนี้ด่วนเลย เฮ้ยชูชื่อหน่อย
โอเค
มาเลยมาเลยไอ้เจ้าตัวจะ
อ้าว แต่พี่รอ
รอด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ดูดิยายฉันไม่จะเหยียบเผลอให้ดูปั๊บแป๊บนึง
ไม่เยอะ
ตกใจหมดปั๊บปั๊บสวับ เมื่อกี้เจ้าว่าอย่างหัวมัน
ทำไมตาลตลกจังเลยไปกัน มาคนละที
อย่าเป็นลับเบย ไปไปกัน
ระวังข้างล่างนะมันจะมีหลุม
มีหลุมด้วยเหรอ
อือฮึ ทำไมระวัง กระโดด
เอ้าจริงด้วย โอ้ยแต่ฉันมือกระโดด
ได้จ้ะ
โอ้ยังไม่ถึงเยอะ ยังเพิ่งไปด่านที่สองเอง
มาตามพี่มา
โอ้ยยังไม่ได้โอ้ย
มาทางนี้
โอ้ย ทางแย่นะ เอ้ยงั้นแย่ ไอ้เมื่อไม่เห็นทางมันอะ ไหนไปทางไหนอ๋อนี่ยังไม่เจอแล้ว ทางไหนอะ
กดชื่อแอนนู
ทางไหนอะ
เข้าไปเลย
ทางไหน
เข้าไป
อ๋อนี่ไปเราจะมาดูชี
มันกระโดดไม่ได้อะ
ก็เลย
ไป
ฉันไม่จะทำให้ดูก่อน ไม่จะทำให้ดูก่อนนะ
อือฮึ
มามองหาเชมเมอร์นะมองหาเชมเมอร์นะเคยดูนะ ชิดกำแพง
ชิดกำแพง
เออ จะไม่ต้องกระโดดอะไร
โอเค
ชิดกำแพงเลย ตกใจนี่ไง
ซัมเมอร์พี่ติดแงกแงกอะ ซัมเมอร์พี่ติดแงกแงก ฮะ อ๋อมันทางนี้ แต่จริงนะ
เอาทางนี้เองฉันก็ไปรู้ต้องขอไปก่อนได้ไหม
ได้
ว่ามันเจอไหม
อ๋อพี่ดูแล้วมันต้องไปด่านออบบี้ เพราะถ้าเกิดไปด่านนั้นมันจะมาอันนั้น ระวังด่านเมื่อกี้นะ
ไหนพี่ลองดูนี่อ่ะดูดิอ่ะ
อือ
ต้องขอแต่งตัวก่อนนะแป๊บนึงต้องขอแต่งตัวก่อน ไม่จะกลายร่างนะ
เมื่อพี่สับขาหลอกมันได้
มาขอแต่งตัวก่อนแป๊บเดียว
แต่พี่ขอเข้าไปก่อนแต่พี่รอ
ทำไมต้องรอก่อนแช่
เฮ้ยตอนนี้เป็นด่านนักมวยกล้ามใหญ่ๆ แต่งตัวได้ด้วยอ่ะ มึงแม่ติงนะจะด้วยจะ แต่จ้าชื่ออะไร แม่เจ๊ ชื่อใจ
เมื่อไกลไล่เสร็จแล้วล่ะ
แม่ พี่เสร็จแล้วเหมือนกัน หนูคือไอตัวเล็ก แม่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 รอดูเด้แม่แม่แม่ แม่แม่แม่รอหนูด้วยแม่แม่แม่ ลงมาเลยแม่แม่แม่
โอ้ยไอตัวใหญ่เนี่ยโอ้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้คือพี่เอง
ทำไมอ้วนจังอ่ะ ทำไมอ้วน ทำไมอ้วนขนาดนั้นน่ะ
ชวบชวบ
ทำไมอ้วนจัง
เฮ้ย
ทำไมพี่หอมอ้วนขนาดนั้นไอ้ไปพี่
ชวบ น้องผมรอ เฮ้ยด่านนักกล้ามวิ่งเร็ว
พี่หอม
สมมติด่านนักกล้ามวิ่งกล้าม สมมติด่านนักกล้ามมีซิกแพคพี่ขอไปก่อนได้ไหม
ไม่
ให้ใครไปก่อน ให้เสมอ ให้พี่รอพี่รอ เสมอยังไม่เปลี่ยนทีเลย พี่ข้ามแล้วอ่ะ เล่นแบบอื่นไหม เปลี่ยนคลิปด้วย
แป๊บนึง
บายบายขอบายบาย
บายบายจ้า